เข้ามาข้างถนนมา
อลันบอกว่างานวันเกิด แต่ว่ามันลาล่วงหน้าแหละ
มีเพื่อนมีเพื่อนมิน
อะไรนะ
คันนั้นพี่คิวนะพี่เธอ
พี่มินสวัสดีครับพี่
ไม่มีครับไม่มี
ฮาร์ดมานี่พี่รักทากะฮาร์ดมานี่
อ๋อรับ
คืออย่างงี้คือมีแบบ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่รันเพชรก่อน
หลังร้านป่ะหลังร้านป่ะชิวๆอ่ะเหี้ย
หลังร้านก็ได้หลังร้านก็ได้หลังร้านเดียว โอ้แล้วโคตรปั่นเลยเพื่อนโอ้แล้วก็ปั่นเขาอีกเนาะพี่ หลังร้านพี่ หลังร้านพี่หลังร้านหลังร้านไปไหนนะ
นี่คนบอกไปจบแคปทัน
นี่หลังร้านเดี๋ยวไปจบแคปเนี่ย
น้องคิวอ่ะน้องคิว
พี่คิว19ด้วยว่ะพี่คิวบ่อยคน
19ไง
19
ก็เมื่อกี้เขาขับวนเราอยู่นะมีตำรวจอยู่
หลังจิวลี่นะ
เออ
โดนจับเหรอ
ไม่เขาขับวนเราอยู่เมื่อกี้คันเมื่อกี้เขาตะโกนให้ช่วยอยู่เมื่อกี้
ไม่รู้โดนหรือเปล่านะ
โอ้ถ้าขับ BM ตำรวจอ่ะ2 นาทีก็หลุดแล้วจริง ไม่เคยเกินเลย
ไหวชิวอ่ะ
เมื่อกี้เขาวนตรงเราประมาณ5 รอบอะป่ะ เขาวนอยู่
อืม
มาเนี่ย มาแล้ว
เฮ้ยคนตึงคนตึงอ่ะ
19อ่ะเธอ
ใช่ถ้าลงยืนเนี่ยยืนนี่กัน
โอเคครับ
2 4 6 8 10 12 14
บอกพี่คิวเว้ยถ้าไม่ไหวเดี๋ยวผมขับให้ก็ได้
โอ้แล้วคิวโอ้แล้วคิวโคตรขยันเลย
เอาจริงเซนเรามันไม่ได้เข้ามาสล็อตเราว่างหนึ่งปะ
จบไม่หยุดเลยน้องคิวจบไม่หยุดเลย จบอย่างเดียวเลยจบอย่างเดียวเลยนะชอบจบนะเรานะเวลาไปไหนก็จบเขาไปเรื่อยนะจกลูกเขามีพ่อมีแม่ก็จกเขาไปเรื่อยนะ เราโหไว้ก่อนเลย
หนึ่งครับบอส
อีสโลเล
พ่อใครวะไอ้เหี้ยหัวทืบลูกแม่งเดี๋ยวว่า
คืออะไรคืออะไรคืออะไร
หัวทืบลูกเดี๋ยวทืบฝากอ่ะทืบฝาก
เปียกมีเอเนจี
หัวแก้วหัวแหวนได้อยู่ตัวนี้
เลขอะไรพี่เลขอะไร
11
และนี่กูบอกให้พ่อกับลูกนี่ต่างกันลิบลับเลยอีกคนนึงขยันอีกคนนึงหัวสันหลังยาวจัดอ่ะ โอ้
คืออะไรเพื่อน
รุ่น12
เจจี้เจจี้อ่ะ
คืออะไรเพื่อน
เจจี้
โอ้ โอ้
เจจี้อ่ะเจลักจีจี้อ่ะ เรียกเยี่ยเจ๊พ่อเลยดับเรียกป้าเลย ครับ
หวัดดีพ่อ ขอตังค์หน่อยดิพ่อ มีตังค์ปะ เลขอะไรเลขอะไร
208เอามา
แล้ว
โห
แล้วมึง
โหช้าเกินพ่อโห
ไอ้ดับมึงว่าเจสกับไปออกเมืองได้ไงวะไปมีมึงมาได้ไงวะไอ้เจสอะ
นั่นดิ นายว่าไหม
เกิดมาไงก็เกิดมาเป็นเพื่อนกันไอ้เหี้ยพ่อกับลูก ความสัมพันธ์แบบใดอะ
เอาแยะไอ้แย่ปะ นอนซบไหล่อย่างเงี้ยเห็นปะ
เออเคลียร์เรื่องที่ชุบดิมีปะเอามาดิมีปะมีปะมีใครมีปะ
เฮ้ยใครไม่มีบอกเลยนะ
เอาดีๆนะเว้ยไอ้เหี้ย
781
ไม่ค่อยพกกันจริงๆนะเว้ยสัตว์
781พี่ผม
781โอเค
ขอสัก
เล่น M9 นะ M9 แรงแรงจริงนะ M9 อ่ะ ให้มี M9 เล่น M9 นะกูไม่เล่นไม้นะเพราะ M9 แม่งโกงจริง
เวลายัดระวังเพื่อนนะเวลายัด
เยส M9 M9 โปโลอ่ะเยส
เอ๊ะหล่อจริงพี่
แต่ว่าพี่ตายดอกพี่ไม่ได้ช่วยเองเลยน้องพี่ตายเฮ้ย
เป็นไรพี่ชาย
วิ่งเข้าไปช่วยเองอ่ะ
มีแต่พวกกระจอก
เยอะ
เปียกมึงเคลียร์มันนี่เปียก ไอเปียกมือโคตรเก่งเลยว่ะ
พกไอดีด้วยนะพกไอดีด้วยนะ
เฮ้ยโปโลเปียกเหม่อเปียกเหม่อโปโลเปียกเหม่อ
ใครไม่มี AED ไหมมีปะ
มีอยู่
พูดเลยไม่ด่าหรอกจะได้แบ่ง
ผมไม่เสียครับ
ยกมือเลยยกมือได้บอก
มีทากะไม่มี
ผมไม่มี
ฮาร์ดไม่มีแล้วสอง
ผมมีครับพี่ผมมีเสมอ
จุงไม่มีแล้วสาม
ผมมีแล้วผมแจกจ่ายตลอดด้วย
ผมมี
ไอจงไม่กี่อันเอางี้ถามไอจงดีกว่า
กูบอกเลยจุง
มีสาม
เย้มันมีสามมา2 วันละไม่ได้ใช้
เอามือชุบใครบ้างเนี่ยอ๋อตายก่อน
ไม่ได้ชุบ
โอ้โทษทีฮะชุบครับชุบเล่นมี7ครับ
กูเห็นมึงบอกว่ากูเห็นมึงโม้ใส่กูว่ายับเลยว่ามันให้เปิดวันแรกผมมี1.5 ล้านเพื่อน ผมมี1.5 ล้านเพื่อน
ตอนนี้ไม่ได้อะจงช่วยอวดไปเพื่อนไป
นี่ตอนนี้บล็อกอยู่
ใครไม่มีปะ
โอเค ไว้ก่อนเลย
ใครไม่มีแล้วบ้างเจสมีเพนเท่าไหร่พูดดิเอาแบบตรง
เพน20
เย้โคตรเยอะ
ไม่ชีวิตนี้มีอะไรบ้างมึงอะกูถามหน่อย
โปร
ฮะนอกจากของที่ตีบูปินก็เป็นของแก๊งของเพื่อนบ้างของอะไรบ้างฮะชีวิตนี้ออกอะไรบ้างปากฉลามนี่ตีเองไหม
โห
มา
ไอแคมป์
โหด้วยรอบ
น่าสมเพช
โอ้โห
เปียก
เปียก
ใครเอา AED เพิ่มมะมาด้วยกูมี10 อันเพราะกูไม่ค่อยชุบไง
35,000
มา
เนี่ยเดี๋ยวมีงานก่อสร้างมาแล้วเดี๋ยวถ้ามึงขี้เกียจนะเดี๋ยวกูจะตบกระบาล
208
เดี๋ยวกูจะลากคอมึงเข้าไปงานแคมป์อ่ะไอ้เหี้ย
เหี้ยมีงานแคมป์แล้วเหรอเพื่อน
กูเห็นเขาเอาเข้าไปเนี่ยเอา
แล้วผมแต่งตัวรอเลยเพื่อน
รู้ได้บ้างนะ
ผมแต่งตัวรอเลย
อ่ะ
ไอดี440ครับพี่
โห
เขาอัปเดตมาก็สนใจหน่อยดิ
โห
898โอ้โห
มึงแดกเหี้ยอะไรมามึงโห
ได้เปียก
พี่เจโดนอีกแล้วเหรอ
อะไรนะฮะ
ตกดึกมา
440ครับ440ครับ
โอ้
โอเคโชคเลยเลย
ขอบคุณครับ
อ่ะใครยอนะโชคเหรอ
ไอ้ผมไม่มีที่ชุบเลยพี่
เลข200
โอเคเนาะ
โอ้โห พี่คิวงานร้านกี่โมงพี่คิวพี่วินครับไอเปียไม่มี AED ครับมันเดินมาขอแบ็คได้จบเวลาไหมยังแบ็ค
ไม่ผมมีอยู่3 อันครับเดี๋ยวเผื่อแบบได้ชุบเยอะ
898ครับ
ตอนนี้อะไรกูมีอันเดียวเนี่ยเฮ้ยเปียกเดี๋ยว AED ไปพี่หมดแล้วนะเพราะเองไม่ชุบอยู่แล้วเนี่ยใช่
โห
ผมเลข2299ครับพี่วิน
เอ้ยมึงขอแล้วมึงไม่ได้ชุบเลย
โอ้
ถ้าจิวเวลรี่จบก็ไปรอร้านมือสองได้เลยพี่ร้านมือสอง
มัน
เฮ้ยเจ๊เดี๋ยวไปฉลามเพื่อนก็ได้ต้องเจอเพื่อนเข้าเมืองแล้วเดี๋ยวเจ๊
โอ้โห
หมดแล้วน้อง
โหก่อนเลย
เองไม่มีเหรอเอาดีมีปะ
ไม่ผมมี3 อันพี่
มันมี3 อันมันขอเพิ่มอ่ะพี่
พอแล้วพอ
ให้เผื่อได้ชุบเพื่อน
บินดูนี่บินดูนี่
ไม่ชุบหรอกที่ขยับตาตัวแรกตลอด
คนเก่งเลยสัตว์
เย้
เฮ้ย
เฮ้ยแฟชั่นโคตรแพง
เอาพี่เกินเอาให้ใครอะเพื่อนให้สาวอะไร
เตรียมประเทศด้วยนะกับน้องไอวี่
คืออะไร
โหที่นี่รู้จริง
โปโลมึงเรา
คืออะไรเฮเลนเอช
เฮ้ย
เย้
เจอกันอาทิตย์เดียวอ่ะเธอบอกอยากโอ้โหไม่เอาดีกว่า
อันนั้นมันอดีตนะมาอดีต
อุ้ย อันนี้จี้ปม
อดีตลบได้แต่กูแคปทันไหนบโล
ครับเจ๊เบิ้ม
เฮ้ย
อุ้ย
โปโล
เนี่ยกูบอกแล้วว่ามันตายเพราะปากเว้ยคนปากอย่างเงี้ยมันตายเพราะปากเว้ยมัน
เบิ้มอ่ะเบิ้มอ่ะเบิ้มอ่ะเบิ้มเบิ้มเบิ้มอ่ะ
หมายถึงอะไรคืออะไรเนี่ย
เบิ้ม เบิ้มเบิ้มอ่ะแหมเบิ้มอ่ะ จะไปนอนกอดเจ๊เบิ้มอ่ะมีอะไรวะ
โอ้
ให้เด็กพะเยา
มีอะไรปะ
ครับ
ให้เด็กพะเยาไอ้เหี้ยไอ้มึงอ่ะมึงได้แค่หมามองเครื่องบินอ่ะเอาง่ายๆก็อยู่ต่างประเทศไอ้น้อง
โอ้
ไว้ก่อนเลย
โอ้โห
กูอ่ะเดี๋ยวกูนั่งแก๊ปไปก่อนเขาอ่ะโอเคปะน้องชิวๆอ่ะเหี้ย
นั่งแก๊ปไปก่อน
ชิวๆอ่ะ
โอ้
โปโลรู้จักแก๊ปปะเนี่ย
แม่ให้ออกบ้านหนึ่ง
โอ้โห
ใคร
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวพี่นากะคืออะไรวะ
ทากะอีกแล้วเหรอ
พี่นากะอีกแล้วเหรอ
อันนี้ไม่เกี่ยวนะโปโล
คืออะไรเนี่ย
เดียวนะเนี่ย
ผมไว้ก่อน
ไอ้ทากะบอกว่าไอ้โปโลสระผมยังโอ้โห
โอ้โห
อันนี้ไม่ได้พูดนะอันนี้ไม่มีนะ
โอ้แลคังแลคัง
ส่วนตัวนะบอกก่อนอันนี้ส่วนตัวอะไรนะ
รู้ว่ามีฉลามโหดแต่สระผมบ้างรังแคเต็มคีย์บอร์ดแล้วบอกโหไว้ก่อนเลย
โอ้มีคนเขาฝากมาด้วยอ่ะที่มึงส่งให้พี่แจ็คดูดิ
สโนว์แมน
ส่งรูปตัวอย่างให้ดูแล้วกัน
คนที่เขาฝากมาให้โปโลอ่ะเขาบอกว่าเคยโปโลหลังตัดผมอ่ะ
เฮ้ย
เอ้ยเข้าวง2 ทีแล้วเข้าวงเฮียลืม
ง่ายๆคืออันนี้มีคนฝากมาโปโล
เข้าวงมามา
ไอโปโลบอลบอกว่ามันไปตัด
โหไอโปโล
อย่างน้อย
ขาวเลยว่าพื้นขาววะน้อง
ฮะ
ทำไมพื้นขาววะ
รอดูเอาเป็นว่าหัวไหล่ฝากมา
เฮ้ยนี่ยังไม่คิดมั่นเลยนะ
โหแกก็สะบัดอีกแล้วไม่คิดมั่น
โอ้โห
ยังไม่คิดมั่นเธอก็สะบัดแล้วเหรอ
โอ้ยก่อนเลยเอ้ยมีแก๊งมาวะมีแก๊งมาวะ
เฮ้ยโปโลเจ
ไป